ส่วนข้อที่สามก็คือจะทำหนังสือถึงสมาชิกพรรคทั้งสสเขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่อทำความเข้าใจในการชี้แจงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่ผ่านมาให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
นี่ฮะ นี่คือเพื่อไทยนะฮะ ทางประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวตรงที่คุณอภิรักษ์โกษโยธินนะ ถูกจับตามองว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ น่าจะเลือกมาเป็นเลขาธิการพรรคแทนที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณ แต่จังหวะเวลาเดียวกันก็บังเอิญว่าปปชส่งทนายไปยื่นฟ้องในคดีเรือและรถดับเพลิง เมื่อวานนี้เนี่ยคุณอภิรักษ์ก็แถลงข่าวยืนยันความบริสุทธิ์ในสี่ประเด็น ประเด็นแรกก็เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมา มันเกิดขึ้นก่อนที่คุณอภิรักษ์จะเข้ามาเป็นผู้ว่า ประเด็นที่สองก็อ้างอิงถึงคณะกรรมการคตสเคยตรวจสอบแล้ว ไม่มีปัญหา ประเด็นที่สามก็คือได้ลาออกจากผู้ว่ากทมไปแล้วเพื่อแสดงความรับผิดชอบ และสุดท้ายก็พร้อมจะพิสูจน์ความจริงโดยมอบหมายให้คุณบัณฑิตศิริพันธ์เป็นหัวหน้าทีมในการต่อสู้คดี แล้วก็ถูกตั้งคำถามว่าเอจะมีผลกระทบกับตำแหน่งเลขาธิการประชาธิปัตย์หรือเปล่า
คุณอภิรักษ์บอกเป็นคนละประเด็นกันนะคะคดีนี้เนี่ยเกี่ยวข้องในฐานะที่คุณอภิรักษ์เนี่ยปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ว่ากทมแล้วก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกไปแล้วเปิดให้มีการตรวจสอบอย่างอิสระแล้วส่วนเรื่องของตำแหน่งเลขาธิการเนี่ยคุณอภิรักษ์บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคจะเป็นผู้พิจารณาคือมันเป็นคนละเรื่องกันนะนะคุณอภิรักษ์บอก
ดีฮะ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่ออีกนะฮะเรื่องเล่าเช้านี้ เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับ
สนับสนุนโดยโฟมน้ำผึ้งฮันนี่บี บี เอส ซี สบู่เบนเนต ซี แอนด์ อี ศูนย์รักษาตาศูนย์เลสิกท็อปเจริญจักษุ หลอดไฟซิวเนียในชุดสังฆทาน
แม่ยังไม่มีเงิน ค่าอะไรพอ
ค่ะ for cash ไงคะ
กรุงศรี Car for Cash
เพื่อนๆก็เชียร์ให้ลองวิสกัสกันนะคะบอกว่าแมวตัวไหนก็ชอบ
เพราะวิสกัสมีพ็อกเก็ตรสปลาแซลมอนอร่อยครบคุณค่าสารอาหาร
จะจูจีปลื้มซะขนาดนี้ไม่เปลี่ยนใจอยู่แล้วค่ะ
จะดีแค่ไหนถ้าดื่มนมแคลซิเม็กซ์โททอลและได้คุณค่าครบ สาม แคลเซียมสูงมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง วิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง แคลซิเม็กซ์โททอล
ใหม่ Wall's Selection มอคค่าครัมเบิลไอศครีมมอคค่าเข้มข้นพร้อมเมล็ดมะม่วงหิมพานต์และช็อกโกแลตชิพ Wall's Selection ให้วันสุดสัปดาห์ของคุณเป็นวันสุดพิเศษ
แม่
ให้ภาพที่แม่อยากเห็นชัดเจนอีกครั้งด้วยแว่นแทนพระคุณที่ร้านหอแว่น หอแว่นร่วมสนับสนุนสังคมกตัญญู
สวัสดีพี่น้องครับ เลือกผู้แทนให้กาที่เบอร์ถ้าเลือกตัวเธอให้ดูที่หน้า เลือกของกินของใช้ให้เข้าท่าต้องดูให้เต็มตา เต็มตา เขาดูกันที่ฉลากดูที่ฉลากดูที่ฉลาก
คาราบาวแดงสนับสนุนให้คนไทยเลือกอย่างฉลาด
ซิสเทมมาแปรงที่ทันตแพทย์ใช้จริงไม่เปลี่ยนใจ
ท้าพิสูจน์พลังขนแปรงซอกซอนสะอาดลึกท้าให้ลองในราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น
เนสกาแฟหอมนะครับ
กลมกล่อมเลยค่ะ แก้วเนี้ยมีเจ้าของแล้ว แต่แก้วเนี้ยยังว่างอยู่
ให้แล้วห้ามเอาคืนนะ หอมกรุ่นกลมกล่อมเกินห้ามใจเนสกาแฟ three in one
ซ่อมที่ศูนย์บริการโตโยต้ารับประกันว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดเพราะเขามีเครื่องมือที่ทันสมัยครับ
ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะซ่อมหนักหรือเบาเขาก็รับประกันหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร
ที่ศูนย์บริการโตโยต้ากว่า สามร้อย แห่งทั่วประเทศเรารับประกันความสุขของคุณและรถ
ฝากเคลียร์งานเก่าขอบ่ายสองค่ะ
Neck and Shoulder Rub Boost ตราเสือสูตรร้อนช่วยบรรเทาการปวดเมื่อยตึงของกล้ามเนื้อคอและไหล่พร้อมให้กลิ่นหอม Neck and Shoulder Rub Boost ตราเสือสูตรร้อนผ่อนคลายได้ทุกที่ทุกเวลา
วัตสันฉลองครบรอบ สิบห้า ปี บินวัตสันแจกโชคเป็นล้านลุ้นแรกแจกทองคำหนักสองสลึงทุกวัน ยี่สิบแปด รางวัลมูลค่ารวมกว่า สามแสน บาท ลุ้นสองแจกตามใจคุณอะไรก็ได้ในมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวม ห้าสิบ รางวัลมูลค่ารวม เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเมื่อซื้อสินค้าในร้านวัตสันครบ สองร้อยห้าสิบ บาทเขียนชื่อที่อยู่หลังใบเสร็จใส่กล่องรับชิ้นส่วนยิ่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากแล้วมาลุ้นโชคใหญ่อย่างนี้ด้วยกันถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่ร้านวัตสันทุกสาขา
สลากออมสินแจกจริงครับนี่คือบางส่วนของผู้โชคดี
ออมสินแจกจริงค่ะดิฉันถูกบ่อยล่าสุดถูกรางวัลทองคำออมสินแจกจริงค่ะค่ะรางวัลที่หนึ่งมาให้ค่ะ
คุณก็มีสิทธิ์โชคดีกับสลากออมสินพิเศษสามปีหน่วยละห้าสิบบาทลุ้นทุกเดือนรางวัลที่หนึ่งและรางวัลอื่นๆกว่า สองแสน รางวัลรวมกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทพิเศษครั้งนี้ลุ้นทองคำมูลค่า ห้าแสน บาทสามสิบหกรางวัลคุณอาจเป็นผู้โชคดีคนต่อไปฝากเลยถึงสิบห้าพฤศจิกายนนี้สลากออมสินพิเศษสามปีแจกจริงไม่กินทุนได้ลุ้นโชค
มา เข้ากัน
เป็นปี เป็นขลุ่ย เข้ากันเหมือนกับข้าวเหนียวดำไก่จี๊ดซีพีอร่อยกับข้าวเหนียวดำเหนียวนุ่มพร้อมไก่จี๊ดหอมกลิ่นเครื่องเทศ มีไก่สวรรค์ด้วยนะ
อยากมั่นใจในวันสำคัญ ฟิตหนึ่งออกกำลังกายค่ะ ฟิตสองกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ และอย่าลืมอีกหนึ่งฟิตดูแลระบบขับถ่ายให้ดี ถ้าทำได้ครบสามฟิต ส่วนเกินก็ไม่มี ชีวิตก็ดูดีค่ะ ห่วงใยคุณจากคลับฟิตเน่
เตรียมพบกับผลงานของหมากปริญ หนึ่งในสี่บวกหนึ่ง Channel Three ซูเปอร์สตาร์
มันเป็นของเรา มันต้องเป็นของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสูญเสียไป พวกมันต้องชดใช้ใครก็ตามที่ทำให้แม่ผมต้องตาย พวกมันต้องลงนรก
ตะวันเดือดเร็วๆนี้ทางช่องสาม
ทองคำแท้ผสานส่วนผสมลดเลือนริ้วรอยประสิทธิภาพสูงสุดของ Pond's Pond's Gold Radiance ใหม่ พิสูจน์แล้วว่าช่วยฟื้นบำรุงความหม่นหมองแห่งวัยได้ทั้ง สี่ มิติ ริ้วรอย สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวแห้งกร้านและความหมองคล้ำ คืนผิวเปล่งประกายแห่งวัยเยาว์ให้คุณ ด้วย Pond's Gold Radiance พิเศษ Day Cream เพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ